สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับนายป๊อปจากเด็กเดินเนื้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำข้าวอบเนื้อตุ๋นใบกัญชานะครับ ก็ชื่อจะยาวสักหน่อย เพราะว่าเรามีส่วนประกอบแล้วก็วิธีการทำค่อนข้างจะ เยอะสักนิดนึงนะครับสำหรับเมนูนี้ ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมวิธีการทำแล้วก็ส่วนประกอบหลักๆของเขาว่ามีอะไรบ้าง ติดตามชมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบหลักๆของเมนู ข้าวอบเนื้อใบกัญชากันได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อวัวนี่ผมใช้เป็นส่วนเนื้อส่วนซี่โครงนะครับ แครอท มันฝรั่ง หอมหัวใหญ่ สามเกลอก็มีกระเทียม รากผักชีแล้วก็พริกไทยขาวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นส่วนของใบกัญชาครับวันนี้ใช้เป็นใบกัญชาที่อบแห้งแล้วอยู่ในรูปแบบซองสำหรับทำ น้ำชงน้ำชานะครับ แต่ว่าผมดัดแปลงมาสำหรับทำเป็น ปลาตุ๋นเนื้อนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็น มิรินนะครับ จะเป็นส่วนที่ใช้ปรุงรสแล้วก็เพิ่มความหอมให้กับเนื้อตุ๋นของเรานะครับ ปรุงรสก็จะมี เกลือเพิ่มอีกอย่างนะครับ อันนี้เป็นส่วนของเนื้อตุ๋นนะฮะ ส่วนข้าวเดี๋ยว หลังจากนี้มาดูกันทีว่า ข้าวที่ใช้เป็นยังไง แล้วก็ทำยังไงบ้างครับ โอเคครับ เรามาติดตาม ขั้นตอนการทำกันได้เลยนะครับ ถึงตอนนี้ผมก็ได้เอาเนื้อมาตุ๋นในรังถึงเนี่ยประมาณ หนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับ ก็จะมาเริ่มปรุงรสกันเลยนะครับ ก็จะเริ่มด้วย มิรินนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ ประมาณนี้ ใส่ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายก็มาชิมอีกทีนะครับ ว่าความเค็มก็ได้ที่ยังนะครับ ผมก็จะใส่ แครอทเลยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย มันฝรั่งนะครับ ก็จะ ตุ๋นไปพร้อมเนื้อนี่อีกสักประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับเนื้อเราก็น่าจะเปื่อยแล้วก็ได้ที่นะครับโอเคครับเดี๋ยวอีกสักชั่วโมงเรามา ดูกันอีกทีนะครับ ถึงตอนนี้ผมไม่ได้ ถึงตอนนี้ผมก็ได้ตุ๋นเนื้อครบสองชั่วโมงแล้วนะครับ ก็เปื่อยดีแล้วเราก็เอาเนื้อตุ๋นทั้งหมดเนี่ยไปใส่ในตู้เย็นนะครับ ประมาณครึ่งวันให้ไขเนี่ยเขาขึ้นมาข้างหน้าเดี๋ยวผมจะตักทิ้งผมไม่ไม่ต้องการใช้นะครับ แล้วก็ผมจะเอาน้ำซุปเนี่ยกับเนื้อแล้วก็แครอทแล้วก็มันฝรั่งเนี่ยไปหุงกับข้าวนะครับ เพื่อให้กลายเป็น ข้าวหมกเนื้อตุ๋นนะครับ ส่วนที่ข้าวใช้ก็เป็นข้าวหอมมะลินะครับ ผม ใช้หอมมะลิประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผมผสมข้าวเหนียวประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมต้องการให้ข้าวเขามีความ เหนียวหนุบขึ้นอีกนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ขั้นตอนการทำ ขั้นต่อไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้หุงข้าวนะครับโดยใช้น้ำซุปแล้วก็ เนื้อเปื่อยที่ต้มไว้เนี่ยมาหุงกับข้าวสวยในหม้อนะครับก็เสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปจัดจานแล้วก็ ชิมกันเลยนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเมนูในวันนี้ข้าวอบเนื้อตุ๋นใบกัญชานะครับก็ออกมาหน้าตาสีสันก็สวยงามอย่างที่คาดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่านะครับ เนื้อก็ นุ่มใช้ได้นะครับ แต่ต้องตรงที่มีผังผืดจะออกแรงนิดนึงนะครับแต่โดยรวมถือว่านุ่มโอเคเลย น้ำจิ้มนี้นะครับน้ำจิ้มนี้ผมทำให้ออกรสเปรี้ยวเผ็ดนะครับว่าใช้ น้ำส้มพริกดองนะครับมี ตัว พริกป่นนะครับแล้วก็น้ำปลาหน่อยนะครับแต่ให้ออกเปรี้ยวเผ็ดไปนะครับ เพราะตัวข้าวที่ผมทำเนี่ยก็คือให้ออกเค็มนิดหน่อยนะพอรวมกันก็จะพอดีนะฮะ ก็ออกมาเป็น อย่างที่คาดไว้ก็คือว่า เออมันมันจะกลมกล่อมลงตัวพอดีระหว่าง ข้าวที่มีความเค็มมันนะแล้วก็มีน้ำจิ้มที่เผ็ดเปรี้ยวก็ตัดกันใช้ได้เนื้อนุ่มหอมนะครับ ก็ถือเป็นจานที่ อร่อยเลยทีเดียวนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปข้าวมันเนื้ออบใบกัญชาไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็ฝากติดตามนะครับช่วย ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ติดตามคลิปทำอาหารดีๆจากเด็กเดินเนื้อ ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ